เส้นเลือดในสมองตีบไขมันอุดตัน ไตรกลีเซอไรด์ที่มากมายเราจะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบชางาดนักแล
สวัสดีครับ It's my life It's my style โจฮักนะสารคาม วันนี้มาพบกับโจก็คือนะครับ มุมสุขภาพ แต่ในความเป็นมุมสุขภาพก็คือแฟนคลับเรียกร้องมาเนิ่นนานนะครับ แล้วก็เป็นเวลาที่ช้านานที่โจก็ยังไม่มีเวลาทำให้นะครับ แต่ที่นี้นะครับเราก็จะมาล่ารายชื่อกันนะครับ ก็คือว่าถ้าท่านใดสนใจนะครับ เฮยเมียนเจียงวิน หินฟ้าแลบ หรือบาโตนิต้าสมุนไพร อินโดนีเซียนะครับ ในการที่แก้เส้นเลือดในสมองตีบ แม้กระทั่งไขมัน ความดันเบาหวาน ถ้าท่านใดไม่อยากเป็นโรค เส้นเลือดในสมองตีบและก็แตกนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับ สมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ โจได้ออก เป็นคลิปวิดีโอหลายตอนนะครับ หลาย โอ้มากเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็แฟนคลับก็เรียกร้องมาว่าต้นละเท่าไหร่อะไรขายยังไงนะครับ วันนี้นะครับก็คือโจก็จะมาบอกว่าถ้าท่านใดสนใจนะครับ ตรงคอมเมนต์ ขอ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ส่วนนะครับราคาเท่าไหร่นะครับ โจก็ไม่คิดมากมายอะไรเลย เดี๋ยวเราจะคุยกันทางไลน์นะครับ แล้วทีนี้โจก็จะมาเล่าสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับว่า เวลาสั่งสมุนไพรนะครับ ผมก็จะมีเวลาบอกนะครับ ให้ลงชื่อตั้งแต่วันนี้ที่ผมลงคลิปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ วันที่หนึ่งมีนา ผมก็จะส่งไปให้ทุกๆท่านนะครับ ว่ามีรายชื่อมีเบอร์โทรมีทุกอย่างเลยนะครับ ก็ลงใน ไอ ดี ไลน์ แม้แต่เบอร์โทรนะครับ ลงไปเลยนะครับ เพราะว่าผมจะติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ นี่แหละครับ ถ้าท่านใดสนใจ สมุนไพร แก้เส้นเลือดในสมองตีบ แม้กระทั่ง ลดไขมันลดคอเลสเตอรอลเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็แตก เฮยเมียนเจียงวิน บาตูนิต้า หินฟ้าแลบ ใต้คอมเมนต์ ขอเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ชางัดนักแลเลยล่ะครับ ถ้าท่านใดสนใจ
สมุนไพรหินฟ้าแลบหรือบาโตนิต้าเป็นสมุนไพรอินโดนีเซียที่หลายๆคนถามหาเราวันนี้นะครับโจฮักนะสารคามก็จะได้ตัดชำให้แฟนคลับนะครับ ก็คือ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือส่งไลน์ส่งเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้เป็นสมุนไพรที่ แก้เส้นเลือดไขมันอุดตัน เส้นเลือดในสมองตีบและก็แตก เบาหวานความดัน ได้อย่างชะงัดนักแลเลยล่ะครับ เป็นสมุนไพรที่น่าสนใจน่าค้นหา เป็นสมุนไพรอินโดนีเซีย ที่หลายๆท่านอยากได้ไปปลูกที่บ้าน ก็ส่งไลน์เบอร์โทรศัพท์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นโจก็จะติดต่อไปวันที่หนึ่งมีนา ผมก็จะ ทำได้ทำการส่งนะครับว่าใครเป็นคนสั่งบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีชะงัดนักแลเลยล่ะครับ
ฟอวินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอวินสิครับสำหรับท่านชายฟอวินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายาสิบเท่าแข็งแกร่งกว่ายาสองเท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชูสองนิ้วได้เลยฟอวินชูสองนิ้วได้เลยฟอวิน
ฟอวินเสริมสมรรถภาพชาย ผู้สนับสนุนรายการฟอวิน ฟอวินผลิตจากซิลิโคนชั้นดี อายุการใช้งาน สอง ปี แนะนำจากช่องโจฮักนัสสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอ